ต่างกันเหลือเกิน ไร้สมาร์ทโฟน เข้าไม่ถึงคนละครึ่ง ตายายนั่งเหงาไม่มีคนซื้อบะหมี่ สาวโพสต์เล่าเรื่องสองตายายนั่งเหงา ไม่มีคนเข้าร้านบะหมี่ เพราะไม่มีมือถือสมาร์ทโฟน เข้าไม่ถึงโครงการคนละครึ่ง ข้ามวันคนแห่มาซื้อตั้งแต่ยังไม่ตั้งร้าน วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม หกสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา สมาชิกเฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์เรื่องราวของสองตายายบะหมี่ แต่ไม่ได้ร่วมรายการคนละครึ่ง เพราะไม่มีสมาร์ทโฟน ทำให้ขายของไม่ได้ โดยระบุข้อความว่า พิกัดหน้าหมู่บ้านดีเค เส้นกาญจนาขาเข้าถนนพระรามสอง มาอุดหนุนตากะยายได้นะ ร้านตายายไม่มีคนละครึ่ง ไม่ได้ร่วมรายการสั่งอาหารในแอป ตายายบอกทำไม่เป็น โทรศัพท์มีแค่โทรเข้ากับโทรออก พีคกว่านั้นถุงโทรศัพท์ของยายเป็นถุงยาไปอีก จากนั้นเธอและเพื่อนก็ช่วยกันอุดหนุนบะหมี่ไปแจกตามสถานที่ต่างๆ ที่พอจะทำได้ ทำให้ตายายได้กลับบ้านไปพักผ่อน และขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่ช่วยกันแชร์ร้านบะหมี่ ที่อาจจะไม่มีสิทธิ์เหมือนร้านอื่น ตายายใช้สมาร์ทโฟนไม่เป็น คนไทยเราจะไม่ทิ้งกัน หลังจากนั้นก็มีคนที่ทราบเรื่องได้มาช่วยกันอุดหนุนร้านของตายาย ผิดกับวันแรกที่แทบจะขายไม่ได้ และล่าสุดเธอยังบอกอีกว่า มีคนมาอุดหนุนร้านตายายตั้งแต่ยังไม่ได้ตั้งร้าน และตายายก็ฝากขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันอุดหนุน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด